ขอบสนาม Top Ten วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของซลาตัน อิบราฮิโมวิชประจำฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจ ชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆ อย่าลืมกดให้ขอบสนามนะครับ อันดับที่สิบพี่ตั้นรับบอลมาจะยิงแต่แตะหนีแล้วพี่แกก็ล่อเต็มที่บอลพุ่งหนีพี่โกพุ่งเต็มที่แต่ก็ปัดไม่ได้เข้าไปแบบลำไยหวานอร่อยเลยฮะดูอีกทีครับบรรจงยิงบอลหมุนติ้วเลี้ยวหนีพี่มือโกจนต้องรอโอ้โหใส่เบรกเกอร์ใช่ไหมนะพี่เลี้ยวได้ดังใจขนาดนี้ อันดับที่เก้ามาถึงทางตันเลยเลือกส่งให้พี่ตั้นดีกว่าแล้วรับมาล็อกหลบหลังหักไปทีแล้วจ่อยิงบอลวิ่งไปปาร์ตี้กับตาข่ายแบบสบายๆเลยครับดู replay อีกครั้งครับพี่ตันแกรับบอลมาแล้วหักหลบไปจบสกอร์กองหลังดัดเช็ดพ่อทีหลังพี่จะเล่นท่าพี่ช่วยปรึกษาผมหน่อยได้ไหมพี่ผมไปไม่ทันจริงอันดับที่แปดเปิดบอลเข้ากองหลังแกมงทิ้งบอลหนีมาพักพิงที่ตีนพี่ตันและแกไม่รอเวลาซัดด้วยตีนขวาบอลฝ่าเข้าเสาแรกโกได้แต่แหกตาดูพร้อมบอกกูคาตายกูคาตายเลยฮะดูภาพช้าครับพี่ชลาตันแกยิงกองหลังยังต้องหลบกลัวพบกับความรุนแรงที่แฝงมากับบอลและบอลก็เล่นทางพรางเสียบเสาโกยืนเหงามองบอลเข้าไปแบบใช้ skill ไหนก็หยุดบอลพี่แกยากสัสๆครับอันดับที่เจ็ดผ่านบอลแบบยอดเยี่ยมกระเทียมหนึ่งพี่ตันวิ่งตะบึงมารับแล้วแตะหนีโกโชว์ skill เก่งแล้วก็เล็งยิงไปแบบโล่งๆโปร่งสบายเลยฮะโอ้โหดูภาพช้าครับพี่สลาตันแกแตะหนีพี่โกจนล้มกิ้งลิงกลับมาแล้วผ่ายิงแบบว่าประตูเปิดกว้างทางเปิดโล่งเลย อันดับที่หกเล็งมุมอย่างดิบดีแล้วพี่แกก็เหวี่ยงตีนยิงบอลพุ่งเลี้ยวมาเสียบเสาเข้าไปแบบโกบอกเราพยายามแล้วเราเซฟไม่ได้จริงๆดู replay ครับวิ่งมาซัดบอลข้ามกำแพงเมืองจีนแล้วเบี่ยงซ้ายออกสะพานควายตุงตะข่ายเข้าไปเลย อันดับที่ห้าเพื่อนเปิดบอลเข้ามาพี่ตั้นแกฝ่าเอาตีนยันเหมือนสปาร์ตันในสามร้อยบอลลอยเข้าประตูไปเลยฮะโอ้โห ดู replay ครับยกตีนอย่างสูงไอ้นั่นพุ่งจะเอาหัวมาโหม่งถ้าโดนคงคอหักตายแน่นอนนี่แหละฮะสมแล้วที่แกได้สายดำเทควันโดเอามาโมกับฟุตบอลกลายเป็นเทบอลเย็ดโดเทพจริงอะไรจริง อันดับที่สี่เล่นอยู่ริมเส้นพี่แกเห็นมุมในว่างจึงจับบอลพาหนีปรีเข้ายิงบอลพุ่งเป็นเส้นตรงลงตะข่ายกองหลังแย่งแทบตายแต่ไม่ได้สักคนฮะ ดูครับแกหนีการจับกุมของพี่เสื้อแดงตะแคงวิ่งมายิงแบบเน้นๆโกเห็นแต่ก็รับไม่ได้เพราะมันไวเหลือเกินเกินใจของโกจะทนต้องร้อนรนจะกินปากกลายเลยฮะอันดับที่สามบอลอยู่ที่เท้าแกใช้ skill เฟี้ยวฟราวแผ่วพาวสามหาวเข้ามาทางซ้ายแล้วย้ายสำมะโนครัวลูกบอลด้วยตีนเข้าไปแบบไร้เยื่อใยเลยฮะดูครับใครจะมาแย่งพี่แกนี่แม่งไม่ยอมให้ใครทั้งนั้นฉันจะเข้าไปยิงอย่างเดียวแล้วก็ปิดบัญชีง่ายๆดังคล้ายเล่นวินนิ่งและคอมแม่ง easy เลย อันดับที่สองบอลขึ้นสะพานลงมาทางริมเส้นส่งเข้าไปแล้วไหลต่อให้พี่ตั้นตอกส้นระยะเผาขนไม่เกรียมอีเรียมตกใจบอลไหลเข้าประตูโกบอกกูเซ็งเลยสัตว์เอ้ย ดู replay ครับส่งสั้นให้แล้วใช้ส้นตีนบรรจงต่อเข้าไปบอลไหลผ่านมือโกแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล ยิงพี่ตอกส้นสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์ปัดออกไป อันดับที่หนึ่งเพื่อนหยอดเข้ามาพี่ตั้งจะพักอกอย่างเท่แล้วหันไปซัดแบบผู้ดีตีนแดงตะแคงตัวยิงบอลวิ่งเข้าไปแบบสวยงามหน้ายกมาขาให้สักสามโลเลยครับโอ้โหถ้าจะพูดถึงนักเตะที่ครบเครื่องเรื่องทำประตูซ้ายได้ขวาดียิงทีไรโกได้แต่ดูเขาบอกต้องกูเท่านั้นซลาตัน อิบราฮิโมวิช และนี่คือขอบสนามท็อป สิบ ขอบคุณวิดีโอต้นฉบับจากช่อง YouTube Feel My Style ขอบสนามท็อป สิบ ของแท้ต้อง เก้าแสนไลค์เท่านั้นถ้าท่านรับชมมาจาก YouTube หรือที่อื่นถือว่ามาผิดที่นะพี่เอ๋ยขอบสนามท็อป สิบ ตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ขอบสนามไว้นะครับมีมาทุกวันเลย